และก็ควรที่ป้องกันการกระทบกระทั่ง ในส่วนของประชาชน
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าประชาชนก็คงจะไป นะครับอย่าให้ประชาชนต้อง ไปห้ำหั่นกัน นะครับเพราะว่าความขัดแย้ง ในระหว่างสองชาตินั้น ให้เป็นเรื่องของรัฐที่จะต้องใช้มาตรการ ตามกฎหมาย กฎหมายว่าอย่างไร นะครับก็ปฏิบัติอย่างนั้น เมื่อนี้นะครับ ผลักดันไม่ได้ก็ต้องควบคุมตัว ตามกฎหมายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเนรเทศกันไปนี่เป็นเรื่องกระบวนการตามปกติ ผมเองก็มีความวาดหวังกันว่า เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย เพื่อเป็นการคลี่คลาย ทางความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทย และรวมกระทั่งว่าถ้ากัมพูชาก็มีความประสงค์ ที่ต้องการที่จะหาทางไปกันได้เนี่ย นะครับนอกจาก การ อพยพนะครับประชาชนของตัวเองออกนอกราชอาณาจักรไทย นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นที่ดี
ครับ
แม้ว่าผู้นำสหรัฐนะครับหรือทางมาเลเซียก็ตาม โดยเฉพาะประธานาธิบดีทรัมป์ ต้องการจะมานั่งเป็นตัวกลาง ห้ามจีนเข้ามายุ่งด้วย ดูเสมือนหนึ่งว่าจะเป็นเจ้าภาพ แต่เจ้าภาพภายใต้สถานการณ์แบบนี้นั้น เราไม่ใช่เบี้ยล่างของสหรัฐอเมริกา และตอนนี้ครับถ้าเรายอมรับนะครับเงื่อนไขที่ ประธานาธิบดีของสหรัฐยื่นเงื่อนไขมานั้น เท่ากับเราเป็นการเปิดหน้าเปิดศึกกับทางการจีน ซึ่งเราอยู่ใกล้กับจีนอยู่ไกลจากสหรัฐ ยิ่งกว่าการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไม่ยินยอมให้มหาอำนาจใด นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องภายใต้สถานการณ์นี้ ประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะมีความหวังเรื่องรางวัลโนเบล แต่ตราบใดนี้นะครับที่เป็นสันติภาพจอมปลอม ไม่ใช่เป็นหนทางสันติภาพของการแก้ไขปัญหาระยะยาว ทำมาเดี๋ยวทำก็ไป นะครับแล้วก็เมื่อหมดสมัย ทำก็ไปเป็นประชาชนธรรมดาของสหรัฐ แต่ว่า ไทยกัมพูชายังจะต้องดำรงอยู่ต่อไป เรายกแผ่นดินออกหนีออกไปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันก็เป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อมาตรการบันทึกข้อตกลงตาม เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ย ซึ่งในลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นภาษาสวยงามนะ ดูดีหมดนะครับตามที่นักวิชาการ บรรดาผู้รู้นะครับหรือแม้กระทั่ง ในอดีตของส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ ก็บอกว่านี่เป็นช่องทางเดียว นะครับสำหรับไว้สำหรับการพูดคุย แต่ไม่ได้อธิบายกันต่อมาว่า เป็นการพูดคุยที่ไม่เคยประสบความสำเร็จ ถ้า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยนะครับ สี่สิบสี่ ตอนนี้นะครับ มันยังไม่ปะทุเอา สี่สิบสาม ก่อน ถ้ามันสำเร็จเนี่ยนะครับ เราก็ไม่มีปัญหาต้อง เสียดินแดนคือการลุกล้ำมาในราชอาณาจักรไทย ก็คือเนี่ยนะครับยอมรับว่าเขาเข้ามารุกพื้นที่ นะครับและเราก็ไม่ได้กระทำการแล้วก็สะสมปัญหา ต่อเนื่องกันมายาวนาน กองทัพภาคที่หนึ่งก็ยอมรับแล้วว่าสิบเจ็ดจุด กองทัพภาคที่สองที่แม่ทัพบุญสิน นะครับซึ่งเกษียณอายุไปแล้วนั้น นะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสิบเอ็ดจุด ไปตีคืนมาได้นี่สิบ เหลืออีกหนึ่งนะครับซึ่งก็ในหนึ่งนั้น ก็เป็นเพียงแค่ส่วนปราสาทตาควาย แต่พื้นที่โดยรอบนั้นเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ ก็สามารถที่จะยึดคืนกันมาได้ ยุทธการที่หนองจานนั้นมันจะเป็นการอธิบาย ในสิบหกจุดที่เหลือ คือถ้านี่นะครับคือรัฐไทยผมก็เห็นว่า คือเราก็หลีกเลี่ยงมาตรการ นะครับคือหมายความว่าต้องจากเบาไปหาหนักอยู่แล้ว ยึดหลักมนุษยธรรมเป็นเรื่องที่ต้องยึดถือแต่ว่ากฎหมายต้องมีความเด็ดขาด เพราะนี่นะครับ หลักนิติธรรม นะครับหลักเมตตาธรรม ใดๆก็ตามนั้น เรากระทำในเรื่องอื่นใด แต่ไม่ใช่เรื่องดินแดน ดินแดนนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมีความเด็ดขาด ผมเองก็เป็นคนหนึ่งไม่มีใครปรารถนาสงครามหรอก แต่ว่าบ้านเมืองนั้นมันควรที่จะ จัดการเรื่อง อาณาเขต นะครับให้ เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าถ้าหมักหมมกันมายาวนานนั้น เราก็จะอยู่ในสภาพของกฎหมายปิดปากเอง นะครับเราจะเสียดินแดน แบบที่เราเคยเสียที่ปราสาทพระวิหาร
ครับ
เพราะว่าเขามาอยู่เนี่ยนะครับและทางการไทยก็ ไม่ทำอะไรสมมุติไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรที่ผ่านมาอาจจะปล่อยปละละเลย อาจจะเห็นว่าธุระไม่ใช่ไม่กี่หลังคา แต่ไม่ได้คิดว่านะครับบูรณภาพแห่งดินแดนนั้นเป็นเรื่องของความจำเป็น แต่ว่าเมื่อเราต้องการที่จะยืนตัวตรง ว่าบัดนี้ที่เราพร่ำพูดกันว่า จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวนั้น มันไม่ใช่ว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดมันต้องเป็นการกระทำด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใดๆก็ตาม ที่ไม่มีการเสียเลือดเนื้อในส่วนของประชาชน ก็คือรัฐนะครับต้องเข้าไปจัดการ นะครับด้วยวิธีการ นะครับอย่างละมุนละม่อม ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าไม่ให้ประชาชน นะครับการของประชาชนให้เป็นหน้าที่ของ ของรัฐ ของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าประชาชนไปจัดการเองนั้นแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่รัฐไปทำไม
ครับ
นะครับประชาชนแค่แสดงออก ซึ่งความรักชาติ และที่ผ่านมาประชาชนก็ได้แสดง นะครับกันอย่างมากมายถึงที่สุดกันอยู่แล้วนะครับผมวาดหวังกันว่า นะครับในอีกสองวันข้างหน้านั้น เราจะได้เห็นวิธีการแก้ไขปัญหา นะครับ ละมุนละม่อมแต่ก็มีความเด็ดขาดอยู่ในตัว และผมอยากจะเห็นก็คือว่าการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เนี่ย และเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะเจรจาก็บันทึก ความเข้าใจบันทึกข้อตกลงขึ้นมาใหม่ ก็เป็นปีหกแปดเป็นการเริ่มต้น และก็เป็นการเริ่มต้นด้วยความจริง ที่ต้องการจะแก้ไขปัญหา เพราะเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ถ้าเราเนี่ยครับไม่ยืนตัวตรงเราจะเจอแบบปราสาทพระวิหาร
ครับ
เขาสู้เรื่องสันปันน้ำไม่ได้แต่เจอเรื่องกฎหมายปิดปาก เจอภาพวันที่กรมพระยาดำรงซึ่งท่านก็มีเจตนาดีแต่เจอเล่ห์เพทุบายของฝรั่งเศส ก็ไม่คิดว่าผลลัพธ์ถัดจากนั้นมาเพียงแค่ภาพเดียวเนี่ย ที่มีภาพกองกำลังเกียรติยศและธงชาติฝรั่งเศสเหนือปราสาทพระวิหารนั้น จะเป็นเหตุให้กัมพูชาชนะในศาลโลก โดยไม่ได้ยึดแนวสันปันน้ำเลย เพราะใครที่ไปปราสาทพระวิหาร ผมนี่ไปมาแล้วสองครั้ง นะครับก็เป็นทางขึ้นตลอด นะครับขึ้นแล้วก็อยู่ในจุดสูงสุดมันไม่จะขึ้นแล้วแล้วมันจะลาดลง นะครับสันปันน้ำก็ถึงที่สุดก็ เทลงตรงไหนก็ต้องเรียกว่าสันปันน้ำ นะครับก็คือจุดสูงสุดเหมือนเหมือนหลังคาจั่ว
ครับ
นะครับไอ้จุดสูงสุดเนี่ยนะครับ เทถ้าเทฝั่งนี้ก็เป็นกัมพูชาเทฝั่งนี้ก็ไทย เมื่อเขาสู้ในเรื่องสันปันน้ำไม่ได้ตามหลักเนี่ยนะครับตามข้อตกลงเรื่องการปักปันเขตแดน ก็ใช้วิธีเรื่องกฎหมายปิดปาก การที่ปล่อยให้เข้ามาเนี่ยนะครับสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย แล้วทางการไทยไม่ทำอะไร เราก็จะเจอแบบภาพเดียวนั่นแหละ ก็หลักฐานปรากฏไม่ได้มีการทักท้วงไม่ได้มีการเนี่ยนะครับบริหารการจัดการ ในการที่จะผลักดัน ท้ายที่สุดก็นำพาสู่การเสียดินแดน ดินแดนเนี่ยครับจะมากจะน้อยก็ตาม นะครับแต่หลักสำคัญ ที่เราเคยพร่ำพูดก็คือว่าไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว นายกรัฐมนตรีท่านก็ไปไกลมากกว่านั้นอีกท่านบอกตารางเซน
อืม
กันเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องนี้จึงไม่ได้อยู่นะครับกับแค่ผู้ว่าราชการสระแก้ว แต่ว่าเขาเมื่อเขาพูดไปไปแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเขาคือพูดในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทย อย่างที่ผมบอกว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ย ผู้ว่าสระแก้วต้องฮาราคีรีตัวเองเสียก่อน เพราะนี่นะครับ ประเทศไทยจะขาดความยำเกรงกันอีกมากมายและโลกแทรกจะเห็นได้อย่างสหรัฐในรอแทรกตลอด นะครับแสดงนี่นะครับความเป็นพี่ใหญ่ และก็เป็นลักษณะที่เอาเปรียบ เหมือนกันนะครับกับช่วงที่ไปเจรจาที่มาเลเซีย ทางการมาเลเซียนี่นะครับอันวาฮิบราฮิม ก็คุณก็ต้องรู้เหมือนกันว่าเวลาคุณมีปัญหากับอินโดนีเซียนั่น ไทยก็ไม่เคยไปยุ่งกับอะไรกับคุณ คุณจะเป็นประธานอาเซียนก็อยู่ในวงรอบไม่ได้หมายความว่าคุณจะก้าวก่ายบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยนี้ได้
ครับ
นะครับคุณก็อยู่ของคุณไปก็ทำในสิ่งที่ควรควรคือคุณควรทำแต่อย่าได้มาแทรกแซง นะครับประเทศไทย มีข้อเสนอกันมากมายว่า คณะรวมพลังควรจะไปหน้าสถานทูตสหรัฐ หรือจะไปสถานทูตมาเลเซียกันบ้างหรือเปล่าแต่เป็นเพียงข้อที่ยังหยิบยกหารือแต่ว่าถ้าเป็นประเด็น จนเห็นว่ามันไม่ไหว ก็คงจะไปเหมือนตอนอินโดแปซิฟิก นะครับที่ผมกับพี่นกเขาและคณะ นะครับเราก็เคยไป เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็น อนาคตที่สำคัญ ของตัวนายกรัฐมนตรีเอง เพราะว่านี่นะครับอย่างไรเนี่ยเมื่อเขาเดิมพันที่จะอยู่สี่ปีต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องอื่นล้มเหลวเนี่ย คนไทยก็พอถูๆไทยๆนะ แต่เรื่องเดียวที่คนไทยเขาถือสา ก็คือเรื่องไทยกัมพูชาซึ่งผมก็ดูท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรีเขาก็ยืนตัวตรงในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับที่พูดง่ายๆว่ายังไม่เพลี่ยงพล้ำทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าสี่ข้อที่นะครับให้คำตอบไปยังอเมริกาว่าจะต้องมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไรแต่ว่าความเห็นผมนี่ก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ นะครับคนไทยได้แสดงออกถึงความรักชาติ แน่นอนที่สุดนะครับคนบางส่วน ก็อาจจะอธิบายเป็นเป็นมุมนะครับที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ เพราะนี่นะครับบางคนก็ยังอธิบายในมุม ที่บางคนข้ามเรื่องอาณาเขตกันเสียด้วยซ้ำ บางคนก็มีลักษณะเชิงตำหนิ บางคนก็บอกว่านี่เป็นการปลุกกระแสชาตินิยม ความจริงนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณมีความคิดซ้ายขวาก้าวหน้าล้าหลังอย่างไร ถ้าไม่มีชาติคุณจะมีที่ไหนคุณคิดอ่ะ คุณก็ต้องระเหเร่ร่อน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันมีอยู่นั่นเพราะว่า คนแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษถัดมาจนกระทั่งยุคเราเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่รักษาดินแดน ส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นผมก็อยู่ได้ไม่นาน นะครับคนเราก็เกิดแก่เจ็บตายตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกว่าสองร้อยประเทศนะครับ จะได้เป็นประเทศก่อนหลังอะไรก็แล้วแต่นั้นแต่ว่าเมื่อเป็นประเทศแล้วเนี่ยก็ต้องรักษาแผ่นดิน นะครับและที่ผ่านมาก็เห็นว่าในโลกนั้นที่เขาต่อสู้เพื่อรักษาแผ่นดินเกิดกันนั้นเนี่ย นะครับยอมตายกันไม่รู้สักกันเท่าไหร่
ครับ
นะครับหลายคนก็ต้องไปไปหาแผ่นดินใหม่ เขาบอกเขาก็มี รกนี่นะครับ มีรกมีรากอยู่กันที่นี่นะครับฝังรกฝังรากฝังร่าง อยู่ในแผ่นดินนี้เป็นเจตนารมณ์กันมาตั้งแต่ต้น นะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ อย่างไรเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต่อมานี่นะครับเรื่องบรรยากาศทางการเมือง เวลานี้อย่างที่เราได้แลเห็นกันก็คือว่าการขยับตัวของแต่ละพรรคการเมือง เพราะว่าถ้าเต็มเวลาสามสิบเอ็ดมกราคม มันเป็นเวลาที่น้อยมากสำหรับการเตรียมการเลือกตั้งสี่เดือน และ คนการเมือง ต่างก็คิดว่า จะเดินไปไม่ครบสี่เดือน สี่เดือนที่ดูว่าน้อยแล้วเนี่ยนะครับ สถานการณ์ทางการเมืองมันเอาแน่กันไม่ได้ นะครับอาจจะสองเดือน ไม่เกินสามเดือน อาจจะเกิดเนี่ยนะครับการยุบสภาเกิดขึ้น หรือจะเกิดเรื่องราวอื่นๆวันนี้ปปชเรื่อง นะครับเรื่องสสเนี่ยครับอดีตพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่สสซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันอยู่ยี่สิบห้าคนนั้น
อืม ครับ
ซึ่งคาดว่าเดือนพฤศจิกาธันวาจะแล้วเสร็จใช่ไหม
ครับ
แต่ละเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เรื่องหนึ่งสี่สี่ นะครับแน่นอนที่สุดผมก็ เชื่อว่าปปชก็ต้องยื้อกันสุดฤทธิ์แต่ยังไม่ตีตกแต่ว่าต้องยื้อ นะครับเพื่อจะรอสถานการณ์บางอย่าง นะครับก็พอที่จะนะครับเห็นกันได้แต่ปัญหาว่า ควรจะทำหรือเปล่านะครับเพราะว่า รัฐธรรมนูญนั้นบัญญัติชัดเจนว่าจะต้องพิจารณาทางลับโดยพลัน ส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยเร็ว ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อรับแล้วจะต้องวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน แต่ก็ลากเข้ามาเนี่ยครับครึ่งปีเข้าไปแล้วเนี่ย ซึ่งก็ คำว่าโดยพลันนั้นเป็นเรื่องที่ มันไม่พลันกันอีกต่อไป
ครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ เกิดสถานการณ์พลิกผันทางการเมืองได้ตลอดเวลา พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะการรับสมาชิกใหม่การเปิดตัวเปิดแคมเปญสารพัด
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับถ้ายึดตัวเลขของทุกพรรคเนี่ยสสประเทศไทยอาจจะมีได้สักพันไม่ถึงห้าร้อยนะครับข้ามห้าร้อยไปเท่าตัว
ครับ
พรรคเพื่อไทยนี่ก็ประกาศสองร้อยที่นั่ง นะครับพรรคประชาชนก็สองร้อยห้าสิบ นะครับพรรคกล้าธรรมก็ว่ามีผู้แทนอยู่แปดสิบห้า พรรคภูมิใจไทยต้องได้ที่หนึ่ง <laughs> อันนี้รวมกันแล้วนี่เกินห้าร้อยแล้วนะ
เกินแล้วครับ
เกินนี่นะครับอาจจะเจ็ดแปดร้อยกว่าไปแล้ว
อืม
นี่ไม่นับพรรคการเมืองอื่นๆอีกล่ะ นะครับพรรคประชาธิปัตย์ที่จะได้อภิสิทธิ์กลับมา ก็คิดว่าจะพาฟื้น ตัวเลขเนี่ยนะครับก็จะร่วมปาก็ไปเป็นพันหรอกแต่ความจริงก็คือว่า จะมีแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น
ครับ
กับสถานการณ์ที่ ไม่มีใครคิดว่านี่นะครับจะมั่นใจอะไรกันได้แต่แน่นอนที่สุดนั้น
อืม
การเตรียมการเรื่องการเลือกตั้งการอพยพของนักการเมือง นะครับก็จะเริ่มคืบคลาน ตามลำดับเพราะว่า จะต้องไปทำพื้นที่ จะต้องไปรณรงค์ ก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภา
อืม
ซึ่งจะไม่ได้ถูกนำมาคำนวณเรื่องค่าใช้จ่าย หรือว่านี่นะครับ ข้อห้ามที่กกต.กำหนด ซึ่งก็มีหลากหลายประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงระยะเวลานี้มันจึงทุกอย่างนี้นะครับ มันเวลาไม่คอยท่า นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับถ้าอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าไปตีนะครับไม่ทำงานวันหยุดเนี่ยเวลาก็ยิ่งเหลือน้อยหนักเข้าไปอีกแต่นี่ว่า ว่าทำงานวันหยุด เวลานี้นะครับที่ทุกคนคิดว่าสี่เดือนน้อยนิดแต่ว่าพอมานั่งวิเคราะห์กับทางการเมืองที่ผมบอกว่า สี่เดือนนี้ก็ยังยากกันอยู่เลยกับสถานการณ์ข้างหน้า นี่ก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยนั่น ซึ่งเวลานี้ก็คิดจะกลับมา สองร้อยคนนั้นเป็นเป้าหมายที่คุณทักษิณเคยประกาศเอาไว้ จากฝันเดิมเนี่ยนะครับแลนสไลด์เมื่อการเลือกตั้ง ปีหกหก นะครับที่ตั้งเป้าไว้ที่สามร้อยสิบนี่ตัวเลขคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเวลานั้นประกาศ แต่ต่อมาเนี่ยนะครับก็ประกาศเรื่องสองร้อยเสียงแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ยืนยันเรื่องสองร้อยเสียง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวาดฝันอะไรกันได้แต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ทุกเรื่อง ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากทั้งสิ้น การเลือกตั้งการแข่งขันในสนามการเลือกตั้งถ้าเกิดขึ้นมาได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น ก็จะเป็นการเลือกตั้งนี้นะครับที่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะไม่เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งปี หกหก อีกต่อไป นะครับเพราะว่ามันจะมีหลากหลายปัจจัยปัจจัยเดิมไม่มีแล้ว นะครับมันจะมีปัจจัยใหม่ เพียงแต่ว่านี่นะครับใคร นะครับหนึ่งก็คือใครสามารถสร้างกระแสได้ สองเนี่ยนะครับใครสามารถบริหารการจัดการได้ หมายความว่าเนี่ยนะครับแอร์วอร์ นะครับซึ่งจะสร้างกระแส แน่นอนที่สุดพรรคประชาชนอาจจะสร้างกระแส นำหน้าคนอื่นได้ แต่ ground war นะครับการจัดการจัดตั้ง นะครับแน่นอนที่สุดพรรคประชาชนก็เป็นรอง
ครับ
เห็นไหม ส่วนนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยครับ เราเองก็สิ่งที่มองเห็น คือตัวเลขที่เพิ่มชัดเจน ก็คือในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
ครับ
นะครับการย้ายพรรคก็อย่างไรก็ก็ได้มากกว่าเดิมแน่นอน แต่ว่ามากเป้าหมายลำดับที่หนึ่งที่อยู่กี่เสียงนั้น นะครับก็ต้องดูกันทีละตอน แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด การเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นก็คงจะต้องล็อกเป้ากัน นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดก็การยิงปืนใหญ่ส่งครบสี่ร้อยเขต แต่ว่าอย่างไรเนี่ยนะครับการแข่งขันก็ต้องยึดเป้าหมายกันเป็นหลัก แน่นอนที่สุดกกต.จัดการเลือกตั้งก็เป็นกกต.แบบกกต.นะครับที่จะมีปัญหากันต่อไปกับบ้านเมือง คือทุกเรื่องราวนี้นะครับมันจะประเดประดังกัน กันมากกว่า